ล้างหน้าแม่เหมียว ส่วนปากเราพูดเต็มปากว่าแสนเบื่อ ใจเราเหลือเชื่อ เขาคำต่อหน้าเย้ยอ่านแทนที่จะโกรธเกลียดเขายิ่งอยากพบพาน ใจยังต้องการทุกวันยังเป็นทาสเขา มัวเมาหลงสาวคนนั้น มัวเมาหลงสาวคนนั้น ตัดใจหลายครั้งหลายเทื่อหูเมื่อว่าเขาเจ้าสู้ เห็นหูสามบายยังฝันไฟลืมเขาได้บ่ลงยัง ฝันไฟลืมเขาได้บ่ลงใจ ติดกงคือกับนกแก้วบ่เห็นปองแป้วสิหนีได้สิหนีได้
บ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะ
ผัวเขาบ่เอาดอก แต่ว่าผัวข่อยเมาโลด แน่ เฮ้
ถึงสิบ่งามถึงสิบ่สวยถึงว่าน้องบ่แม่นนางฟ้าถึงสิบ่สวยถึงสิบ่ขาวหุ่นบ่ยาวพอปานดาราพ่อแม่ก็สอนให้น้องฮู้ว่าบ่เอาเด้อค่ะผัวเขาสิบ่ดี
เพื่ออีหลี มีแต่แมงขีนา ของบ่เป็นตา บ่เอาดอกสู บ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผหนูบ่เอาผัวไผเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิยาวสิใหญ่ก็ไปไกลๆเด้อค่ะบ่มักผัวไผบ่เอาผัวไผสิดีปานใดก็บ่สนใจ เด้อค่ะ
เฮ้ยต้นตะการต้นตะการต้นตะการ
ขอบคุณพี่สุชาด้วยนะคะ
ถึงสิบ่งามถึงสิบ่สวยถึงว่าน้องบ่แม่นนางฟ้าถึงสิบ่สวยถึงสิบ่ขาวหุ่นบ่ยาวพอปานดาราพ่อแม่ก็สอนให้น้องฮู้ว่าบ่เอาเด้อค่ะผัวเขาสิบ่ดี
เบื่ออีหลี มีแต่แมงขีนา ของบ่เป็นตา บ่ เอาดอกสู ผัวไผ่บ่เอาผัวไผ่หนูบ่เอาผัวไผ่ดอกค่ะบ่มักผัวไผ่บ่เอาผัวไผ่สิดีปานใดก็ไปไกลๆดอกค่ะบ่มักผัวไผ่บ่เอาผัวไผ่สิยาวสิไงก็ไปไกลๆดอกค่ะบ่มักผัวไผ่บ่เอาผัวไผ่สิดีปานใดก็บ่สนใจ ดอกค่ะ
ขอบคุณเรื่องใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เฮ้ มักอายหลายลี มักอายหลายลีมันดังลีลาวดีถวายชีวิตแด่เรวตาถวายชีวิตแด่เรวตา
บูชา รักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใดขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่า
เฮ้
ง
ชะเฮ้เฮ้ หวังเป็นคู่อยู่จนเท่าแก่แม่พ่อแม่อายนั่นเพิ่นกันน้องห่างชายหวังใจได้เป็นคู่เคียงสองน้องก็ยังฟังใจต่อใจหมายมันขันใจสู่ปีนผู้ผาแกงปีนกับแพงสันฟ้าบ่มียานสิ่งใด ขอแต่ได้เคียงพี่เป็นพ่อแม่สิรับพันปีน้องบ่มียอมแพ้
สวัสดีพี่บ่าวบางบานนะ
มักอายหลายคักแน่
เฮียเฮีย
มักอายหลายคักแน่อยากอยู่เป็นคู่ดูแลจนเฒ่าจนแก่บ่แปลผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปลผันใจ ชาติใดขออยู่เคียง
เฮ้เฮ้
ชาติใด ขออยู่เคียงของคู่ นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงอายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง
ทางใจนั้นไกลกันเอานี้อายผู้มีล้นฟ้าพระน้องสาวดินแม่และสีดินปีนใส่ใจปองบ่เรียกห้องสุขสมมาเตือนสำคัญได้ฝันสลายสิ้นน้ำตาริไหลยาวคำพ่อแม่อายเบาบ่เอาดองไล่หนีบุญชานีบ่สมพี่ได้เคียงสองชาตินะมีขอปองอยู่ครองเคียงอาย
ลาที่พ่อแม่นลาก่อนโอกาสหน้าพ่อกันไปเด้อพี่น้อง
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผม
ยกมือขึ้นบายบายเป็นคำหมายไหวลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่นานดอกบังวอนอายสิย้อนกลับเทินมา อายห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ ยังอยู่รอกนางขวัญใจ ไอ้หนุ่มบ้านนา จะได้โศกาเลยนะ คน นี้
คำมา สัญญาบ่ลืมหรอกนะบ่ลืมบ่ลืม
บ่ลืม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 
รสรักที่แสนปลื้มยังดูดดื่มในดวงฤดี กินรังนางหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนะ
หากน้องนั้นคิดฮอดอายให้เบิ่งเดือนง่ายให้น้องแนมเบิ่งแนมเบิ่งแนมเบิ่ง เดือนยี่เกิงเถิงฟ้า สีสองทาง อายอากาศสิเฝ้าแนมเบิ่งดาวยามเจ้าอยู่ห่างช่วงเดือนเสมือนดังหน้าตา สองเราต่างส่งใจถึง กัน
เมื่อใดเจ้าคิดฮอด
ไป
สังว่า
หน่อยแน่แน่จักหน่อย
คิดฮอดปฐมเพียง ให้นานนานหน่อยแน่เด้อจอมขวัญ
อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่หนีไปจากกัน
อีกไม่นานรอตาหวาน
ซุปเปอร์โชว์
จะมา
หมอลำซุปเปอร์โชว์ครับขอบคุณในหลายทุกแห่งใจพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณทีมงานป่าช่วยพาม่วน ขอบคุณทุกๆแรงใจพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ เกียรติเดินทางเป็นแห่งใจในสำหรับครั้งนี้ครั้งที่3โอกาสหน้าหรือว่าครั้งต่อไปหวังใจเป็นอย่างยิ่งคงสิได้รับกำลังแห่งใจจากพี่จากน้อง คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผู้อยู่ให้พี่ชัยผู้เดินทางกลับบ้านขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโอกาสหน้าสิกลับมาหาพี่น้องใหม่ครับขอบคุณมาลัยน้ำใจครับรางวัลทุกบาทที่มอบให้กับศิลปินบนเวทีขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านครับ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพร่วมกันอีกครั้งนะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆที่จะร่วมถ่ายภาพเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้เดี๋ยวเราถ่ายภาพรวมกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวทุกท่านยืนตามจุดเลยนะลูกทุกคนยืนตามจุดตัวเองเลยนะครับ ขออนุญาตเอามานี่ตุ่มมาเนาะเอาฟอนเสิร์ฟสีน้ำเงินห้องของมาทางพี่เอาฟอนเสิร์ฟสีเขียวเขาลงมาพี่ลูกตุ่มมา เดี๋ยวจะจบพร้อมๆกันนะครับด้วยสรรเสริญพระบารมีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแฟนๆได้ถ่ายภาพก่อนเนาะถ่ายภาพเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะยืนนะครับเพื่อแสดงความถวายความอาลัยอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการจบการแสดงสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ พี่ๆทีมกล้องนะครับเชิญเลยนะครับมุบมาเลยลูกขยับมาเลย ลุงโต้งทีมเถิงถ่ายให้หน่อยนะครับทางนั้นเนาะ ซ้อนมาเลยลูกซ้อนมาเลย มาเลยครับมาเลยพี่นารามาเลยครับ พี่ต้ามาเลย พี่เหมียวเข้าเลยครับ ขออนุญาตถอยหลัง หมอลำซุปเปอร์โชว์ขอหัวใจคนละดวง mini heart นะครับยกเลยครับ ขอ mini heart คนละดวงนะครับยกเลย ยกเลยนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2หมอลำซุปเปอร์โชว์ขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวเชิญศิลปินทุกท่านยืนประจำตำแหน่งก่อนนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะยืน ทำความ แสดงถวายความอาลัยอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบการแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยบทเพลงสรรเสริญพระบารมีหลังจากนั้นนะครับสำหรับ FC แฟนคลับท่านใดจะถ่ายภาพร่วมกับศิลปินอีกครั้งนะครับค่อยเป็นการถ่ายภาพในช่วงนี้ขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับตลอดจนศิลปินของพวกเราทุกๆคนนะครับร่วมกันยืนตรงอีกครั้งนะครับเป็นการสงบนิ่งเพื่อเป็นการถวายความอาลัยนะครับแด่องค์พระแม่พันปีหลวงนะครับขอเชิญทุกท่านได้โปรดอยู่ในความสงบและยืนถวายความอาลัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ